สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ Surachai ชีวิตธรรมดาครับ วันนี้จะเดินทางไป ภูเก็ตนะครับ โดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับ แต่ระหว่างทางเนี่ยนะครับ มีคนแนะนำผมว่า สายการบินบางกอกแอร์เวย์เนี่ย นะครับ มี ข้าวต้มมัด นะฮะจะต้องไปชิมที่ห้อง รับรองผู้โดยสารขาออกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีโอกาสเดินทางไปภูเก็ตเนี่ยเราไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตามไปชิมนะฮะนะฮะข้าวต้มมัดนะครับ ที่เขาบอกว่าอร่อยนักอร่อยหนาสมคำร่ำลือจริงหรือไม่ ไปดูกันครับไปนะครับ ที่สุวรรณภูมิก็เริ่มคึกคักอีกครั้งนะครับนะมีนักท่องเที่ยวเดินทางกลับเข้ามา เยอะอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับณตอนนี้ ตอนนี้เราไป booking กันก่อนนะครับ ตอนนี้เราเอากระเป๋าไปโหลดก่อนเนาะนะครับ กระเป๋านะครับไปโหลด อ่าโอเค อ่ากระเป๋าโหลดนะครับ ช่องหนึ่งสองสามนะครับ ไปโหลดกระเป๋าก่อนนะครับ โอเคนะครับ ได้ตั๋วมาแล้วนะตั๋วได้มาเรียบร้อยนะครับ ตั๋วได้แล้วนะครับ นะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เร็วขึ้นนะครับ เป็นการโหลดกระเป๋า อ่ะได้ตั๋วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปห้องนะครับ รับรองของสายการบินบางกอกแอร์เวย์กันไป ห้องรับรอง บางกอกแอร์เวย์ อันนี้ขา ออก เรากำลังเดินทางไปตามหาข้าวต้มมัดกันนะครับ เพื่อชิมนะครับ
โอเคเรามาถึง ทางไป ห้องรับรองสายการบินแล้วนะครับนะบางกอกแอร์เวย์นะครับไป
เราก็มาถึงห้องรับรองผู้โดยสารขาออกแล้วครับ เมื่อมาถึงแล้วเราก็ต้องชิมกันครับ ภายในห้องรับรองผู้โดยสารของบางกอกแอร์เวย์เนี่ยมีกาแฟมีน้ำดื่มมีน้ำส้ม ไว้รองรับผู้โดยสารขาออกอย่างเต็มที่ครับ ทุกอย่างฟรีทานได้หมดนะครับ เจอสักทีนะครับข้าวต้มมัด เดี๋ยวเราจะลองดูครับว่าอร่อยจริงไหม
ชิมดูนะ อือหือ ไม่หวานมากครับ อร่อย อืม อร่อยมาก มันมาแล้วนะครับพลาดไม่ได้นะครับเค้กใบเตยนะเชียร์อันนี้เชียร์อันนี้เชียร์ส่วนตัวเลยครับเค้กใบเตยนะครับ อันนี้ก็พลาดไม่ได้นะอันนี้พลาดไม่ได้อร่อยจริง
สรุปว่าผมให้ สิบ คะแนนเต็มครับ สิบ คะแนนเต็ม สิบ คะแนนเต็ม